มา ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม PASANK ทีมงานของจอห์นริชนะ วันนี้ก็อยู่ในหน้าของ Farm Invaders นะฮะ อยู่ในเว็บของเอ่อ tiger com นะท่านผู้ชม มา ก็เห็นอัตราของ tiger com นะฮะ วันนี้เห็นอัตราแม่งบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มา มาลองกันเลย จะสั้นหรือยาว ก็มีทุนมา หกเค ฮะ วันนี้ <laughs> วันศุกร์หรรษานะผู้ชม ก็เข้ามาในเว็บของหน้า tiger com ก็เห็นอัตราแม่งแตก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันจะเข้าหรือเปล่า เฮ้ย เอาว่ะ ลงหรือเปล่า อ้าว เฮ้ยท่านผู้ชม ของจริงว่ะ <laughs> เฮ้ย เบ็ดร้อยนะเนี่ย เอา เอาลูกเอา จะแตกที่เท่าไหร่แปดหมุน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ตัวคูณแม่งหนักนะ เวลาช่องหน้าทีวีตัวคูณลงมาเยอะ มันจะคูณห้าให้ตลอดฮะสำหรับเกมนี้ จะจบไวหรือเปล่า ถ้าแตกนี่ผมเลิกเลย โอ้โห เฮียมาว่ะ คูณสิบ อืมไปดิ โอ้โห ไม้เดียวรู้เรื่องครับผม หมุนแค่ไม้เดียวรอบเดียวท่านผู้ชม มันเกินไป เฮ้ย ใครสนใจปักลิงก์เลยนะ ตะไม่แล้ว มาอีกแล้วท่านผู้ชมเกมนี้ เกมอัว เกมฟาร์ม คูณสิบห้า พันแปด อือหือ สวย คิดเล็กเร็วขอให้บอกนะ <laughs> ไอ้เชี่ยมาว่ะ เอ้ย แบบนี้ แบบนี้พอเลยท่านผู้ชม <laughs> แมวแมว ก็คือมันแตกให้แล้วไงท่านผู้ชม ไปต่ออาจมีหมดนะ อาจหมดนะ ไปต่อท่านผู้ชม เอาอะครับ โคตรเอาอะหรือมันจะฟุกวะ เฮ้ย ก็เข้ามาในหน้าของเอ่อ tiger dot com นะ ก็ดูอัตราการแตกของแต่ละเกม มันก็บอกว่าเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าไม่น่าเชื่อแม่งจะมาขนาดนี้ว่ะ คือมันมาขนาดนี้ไม่ใช่แตกอะไรเยอะมากมายนะ แต่มันเข้าไว โอกาสมีสูงว่ะ ของจริง <laughs> โอ้โห ใครจะไปต่อก็ไปนะสำหรับผมไม่เอาแล้วฮะ ไม่โลภดีกว่านะผู้ชม แตกมาแบบนี้ก็น่าจะพอนะนะกำไรสี่ห้าพัน โอเคครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วย กดไลค์ ซับสไครบ์ให้ผมด้วยแล้วกันนะ กดติดตามนะครับผม ไปแล้วครับวันนี้